มีสายเข้ามาจริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มีคนอยากเข้ามา เฮ้ยมันเราจะทำให้ออกจอยังไงได้เนี่ย
อ้าว สวัสดีครับ ไม่ได้คุยคนเดียวครับ นี่คุยกับน้องพามอยู่ไงฮะ อันนี้ ให้คนเห็นด้วย
อ่ะสมมุติว่าเป็นน้องพามเลยฟุกเมื่อกี้พี่ให้สมมุติสถานการณ์ว่าพี่ดีนกับน้องพามเนี่ยเขาเรียกกันว่าเขากับตัวเองแทนพี่กับน้องให้สมมุติบทบาทก็ให้ชวนกันมาซื้อเครื่องสำอางมิสอ่ะลอง test ดู5ร่วมกับนับ5 4 3 2ไปครับ
น้องพาม ไปซื้อมิสกันไหมครับ อ๋อ โอเค
คั ดไม่ได้ต้องเขากับตัวเองไงต้องมีเขากับตัวเองแทนน้องพามพี่ดีนอะไรเราเอาไหม
น้องพาม
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงตากล้องต้องเฮนเฮลละไม่ไหวละ
เออ
อ่ะ
โอ้อันนี้ว่างว่างอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
อ่ะ
อ๋อเอาทำไมยังถักเปียอยู่เลยอ่ะ อ๋อ โอ้โห <laughs> โอเค
อ่ะ เล่นบทก่อนนะผู้กำกับนับแล้ว5 4 3 2
น้องพาม เขาอยากได้มิสอ่ะ พอแล้ว
โอ้ยสั้นไปขออีกฉากหนึ่ง เอาดีๆเอาดีๆเอา อ่ะ
เอายังไงอ่ะ
เอาแบบเขากับตัวเองอ่ะให้ใช้แทนในบทนะ อ่ะลองสมมุติว่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่
เขาหิวอ่ะ เขาหิว อยากกิน อยากกินชานม
อยากกินชานม เมื่อกี้ได้ยินว่าแบบที่บ้านมีต้นมะพร้าวไม่ใช่เหรอครับตัวเอง
อ้าว แอบดูตั้งแต่เมื่อกี้เหรอครับเนี่ย
แอบดูอยู่
อ๋อ
ต้องตัวเองกับเขานะอย่าลืมนะนักแสดง
อ๋อตัวเองแอบดูเหรอ
เขาแอบดูตัวเองแอบปีนต้นมะพร้าวเมื่อกี้
อ๋อเขาเป็นลิงเขาไปเก็บมะพร้าวให้ อ๋อ อันนี้ไป
เอามา เอามะพร้าวมาให้ทำขนมไงบอกดี
อันนี้ไปไหนครับเนี่ย อ๋อซื้อกับข้าวครับอ๋อดูแลตัวเองนะครับ อ่ะนี่เดี๋ยวโชว์ให้ทุกคนดูหน่อยว่า อ่า ยังถักยังถักเปียอยู่เลยนะครับ
สมมุติตอนเนี้ยพี่ดีนจะหอมหัวน้องพามทางโทรศัพท์ test ก่อน test หอมหัวเปียก่อน
หนึ่งสองสามเออ
ไม่ใช่ดิต้องหอมหัวเปียดิเอามาข้างๆให้คนดูเห็นด้วยตอนนี้เราเล่นฉากอยู่นะ อ่ะหอมหัวก่อนหอมหัวก่ น
โอ้ยพี่ เป็นการปิดคลิปที่
<laughs>
นั่นนะฮะ เดินทางดีๆนะครับ ก็
ครับ
ยังไงเดี๋ยวเจอกัน
ได้ครับผมบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ
ฟุกไปบายคนดูก่อนฟุกไปบายคนดูก่อน
บาย
เอาใหม่เดี๋ยวมันกล้องไม่โฟกัสเอาไว้ข้างๆหน้าเลยยึดหน้าปกตินี่แหละ เอาข้างๆหน้าเออไม่ต้องก้มหรอกเอออ่ะ ฟลุกเอาใหม่ลาเขาดูใหม่เมื่อกี้ reflect อีกทีอ่ะมา
บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายหนู
บ๊ายบายครับผม
ปิดกล้อง
เออ
อืม
<laughs> ยิ้มก่อนยิ้มยิ้มยิ้ม
โอ้
อ่ะเฮ้ยเอา
ตอนแรกเนี่ยว่าจะนี่เล่นอย่างนี้แล้วก็ให้น้องมันอยู่นี่โหน้องโทรมาเลย ขนาดโทรศัพท์อยู่นี่ ครับวันนี้นะครับก็ขอตัว ลาไปก่อนนะฮะ กับเมื่อกี้น้องพามตัวจริงมาละอันนี้เป็นน้องพามรุ่นเด็ก ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
น้องพามรุ่นเด็ก ครับ
เฮ้ยก่อนลาไปนี่เอฟเฟกต์ผมอยู่ไหน วันนี้ก็ช่วงผมขอคุยกับทุกคนช่วงนี้ก็
อ่ะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับก็ ใครที่ไม่ได้ออกไปไหนหรือใครที่อยู่บ้านก็อยู่บ้านกันนะครับแล้วก็ใครที่ออกไปทำต้องจำเป็นออกไปทำงานจริงๆก็ขอให้คือระมัดระวังตัวให้อย่างถึงที่สุดเลยนะครับช่วงนี้ก็ ดูแลตัวเองเยอะๆครับผมขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีทุกๆจังหวัดทุกๆประเทศนะครับผม